พระธรรมเอสราบทที่ 4 เมื่อบรรดาศัตรูของยูดาห์และเบนยามินได้ยินว่าเชลยทั้งหลายกำลังสร้างพระวิหารเพื่อพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล พวกเขาก็มาพบเซรุบบาเบลและหัวหน้าครอบครัวต่างๆและกล่าวว่า ขอให้พวกเราช่วยท่านสร้างเถิด เพราะเราก็แสวงหาพระเจ้าของท่านเช่นเดียวกับท่าน เราได้ถวายเครื่องบูชาแด่พระองค์นับตั้งแต่กษัตริย์เอสาฮัดโดนแห่งอัสซีเรียนำเรามาที่นี่ แต่เซรุบบาเบล เยชูอาและหัวหน้าครอบครัวต่างๆของอิสราเอลตอบว่า ท่านไม่มีส่วนร่วมกับเราในการสร้างพระวิหารถวายแด่พระเจ้าของเรา เราเท่านั้นที่จะสร้างถวายพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตามที่กษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซียทรงบัญชาเราไว้ บรรดาคนที่อาศัยอยู่ในถิ่นนั้นจึงพยายามทำลายขวัญของชาวยูดาห์ และทำให้เขาไม่กล้าสร้างต่อ คนเหล่านั้น ว่าจ้างที่ปรึกษาไว้คอยก่อกวนขัดขวางงานของพวกเขาตลอดรัชกาลกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย จวบจนรัชกาลกษัตริย์ดาริอัสแห่งเปอร์เซีย ต้นรัชกาลกษัตริย์เซอร์ซิส พวกเขาตั้งข้อหาฟ้องร้องประชาชนยูดาห์และเยรูซาเล็ม และในรัชกาลของกษัตริย์อาธาเซอร์ซิสแห่งเปอร์เซีย บิชลาม มิตเรดาต และทาเบเอลกับพรรคพวกเขียนจดหมายกราบทูลพระองค์เป็นภาษาอาราเมก และมีผู้แปลถวาย ผู้บัญชาการเรฮูมและเลขานุการชิมชัยเขียนจดหมายฟ้องร้องเยรูซาเล็ม กราบทูลกษัตริย์อาธาเซอร์ซิสดังนี้ว่า ผู้บัญชาการเรฮูมและเลขานุการชิมชัยพร้อมคณะอันได้แก่ เหล่าตุลาการ และเจ้าหน้าที่ปกครองคนจากทริโปลิสเปอร์เซีย เอเรก และบาบิโลน พวกเอลามแห่งสุสา และชนชาติอื่นซึ่งอาชูบานิปานผู้ยิ่งใหญ่และสูงศักดิ์นำตัวมา และให้ตั้งถิ่นฐานในเยรูซาเล็ม สมาเรียและทั่วดินแดนใกล้เคียงที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำยูเฟรติส สำเนาจดหมายที่พวกเขานำขึ้นกราบทูลกษัตริย์ความว่า กราบทูลกษัตริย์อาธาเซอร์ซิส จากบรรดาข้าราชบริพารของพระองค์ที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำยูเฟรติส ขอกราบทูลให้ทรงทราบว่า ชาวยิวซึ่งถูกส่งตัวจากบาบิโลนไปยังเยรูซาเล็ม กำลังสร้างนครจอมกบฏและชั่วร้ายนั้นขึ้นใหม่ พวกเขากำลังซ่อมแซมกำแพงเมืองและฐานราก ยิ่งกว่านั้นฝ่าพระบาทควรจะได้ทราบว่า หากเมืองนี้สร้างเสร็จ และซ่อมแซมกำแพงเมืองเรียบร้อยแล้ว พวกเขาจะไม่ส่งบรรณาการ ค่าธรรมเนียม และค่าภาษี ทำให้เงินรายได้ของหลวงขาดหายไป เนื่องจากเหล่าข้าพระบาทจงรักภักดีต่อฝ่าพระบาท ไม่ประสงค์จะเห็นฝ่าพระบาทถูกหมิ่นพระเกียรติ จึงนำความขึ้นกราบทูล เพื่อขอทรงสั่งให้ค้นดูจดหมายเหตุของกษัตริย์องค์ก่อนๆในบันทึกเหล่านี้ฝ่าพระบาทจะพบว่า นครแห่งนี้ชอบกบฏ และสร้างความเดือดร้อนแก่เหล่ากษัตริย์และแว่นแคว้นต่างๆ เป็นนครที่ชอบกบฏแข็งเมืองมาตั้งแต่ครั้งโบราณ ด้วยเหตุนี้จึงถูกทำลายไป ข้าพระบาททั้งหลายขอกราบทูลว่าหากเมืองนี้สร้างสำเร็จ และกำแพงเมืองสร้างขึ้นได้ ฝ่าพระบาทอาจจะสูญเสียจักรวรรดิที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำยูเฟรติสนี้ไป กษัตริย์ทรงส่งพระราชสารตอบว่า ถึงผู้บัญชาการเรฮูม เลขานุการชิมชัย และพวกพ้องซึ่งอาศัยในสมาเรีย และอาศัยอยู่ที่อีกฟากหนึ่งของแม่น้ำยูเฟรติส สวัสดี จดหมายที่ท่านส่งมามีการอ่านและแปลให้เราฟังแล้ว เราสั่งให้สืบค้นเรื่องราวก็พบว่า เมืองนี้มีประวัติยาวนานว่า ได้กบฏแข็งเมืองต่อกษัตริย์ต่างๆและมักก่อการจลาจลและความวุ่นวายต่างๆในเยรูซาเล็ม ยังเคยมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ซึ่งปกครองดินแดนทั้งหมดเหนือแม่น้ำยูเฟรติส และเรียกเก็บภาษี เครื่องบรรณาการ และค่าธรรมเนียมมากมาย ฉะนั้น จงสั่งให้คนเหล่านี้หยุดงานจะได้ไม่มีการสร้างเมืองนี้ขึ้นใหม่จนกว่าเราจะสั่ง จงใส่ใจอย่าละเลยเรื่องนี้ เราจะปล่อยให้สถานการณ์นี้บานปลายจนเสียหายกระทบกระเทือนต่อผลประโยชน์ของหลวงทำไม เมื่อเรฮูมและเลขานุการชิมชัยกับพรรคพวกได้ฟังความในพระราชสารของกษัตริย์อาธาเซอร์ซิสแล้ว ก็รีบมายังเยรูซาเล็ม และใช้กำลังบังคับให้ชาวยิวหยุดการก่อสร้าง ฉะนั้นงานก่อสร้างพระวิหารของพระเจ้าในเยรูซาเล็มจึงหยุดชะงักลงจนถึงปีที่2ของรัชกาลกษัตริย์ดาริอัสแห่งเปอร์เซีย